สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่าง นิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมลิเวอร์พูล เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมเยือนลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายต่อราคาที่ครึ่งลูกลบห้านะครับ จะลงเตะกันที่สนามเซนต์เจมส์พาร์ควันที่สองของค่ำคืนนี้ครับ เจ้าบ้านนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดเปิดฤดูกาลด้วยการเสมอแบบไร้สกอร์กับแอสตันวิลล่ามาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแม้จะครองเกมได้เหนือกว่า แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูได้สำเร็จครับ ความท้าทายที่สำคัญของพวกเขาในนัดนี้ก็คือการขาดอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าตัวหลักที่กำลังเจรจาย้ายทีมอยู่ครับ ทำให้แอนโทนีกอร์ดอนคาดว่าจะได้รับบทกองหน้าตัวเป้าแทนครับ นอกจากนี้นะครับโจวิลล็อกกองกลางตัวเก่งยังคงอยู่ในช่วงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างน่าตื่นเต้นครับโดยการเอาชนะบอร์นมัธมาสี่ประตูต่อสองโดยได้สองประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและสปิริตที่แข็งแกร่งของทีมครับ ข่าวการย้ายทีมของอิซักมายังถิ่นแอนฟิลด์กำลังเป็นที่จับตามองและด้วยสถิติที่ยอดเยี่ยมในการบุกมาเยือนเซนต์เจมส์ปาร์คโดยเอาชนะนิวคาสเซิลได้ถึงสามจากสี่นัดหลังสุด ทำให้ลิเวอร์พูลมีความมั่นใจอย่างมากในเกมนี้ครับ แม้ว่าจะขาดคอนเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาที่ยังมีอาการบาดเจ็บ ทัศนะในเกมนี้นะครับ จากปัจจัยทั้งหมดที่กล่าวมานะครับลิเวอร์พูลมีความได้เปรียบที่ชัดเจนกว่านิวคาสเซิลพอสมควร แต่ทว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็คงเน้นเต็มที่เช่นกันครับเพื่อหวังมีแต้มในถิ่นของตัวเองแต่มองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าขี่นิวคาสเซิลอยู่นิดๆครับเลยขอเทใจให้บอลต่อครับ เกมนี้เห็นคนเชียร์ลิเวอร์พูลเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ